การเลือกตั้งสภานักเรียน โรงเรียนเมืองพัทยา2เจริญราษฎร์อุทิศ วันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2565 บรรยากาศจะเป็นยังไง เชิญชมได้เลยครับ หน่วยเลือกตั้งของโรงเรียนเมืองพัทยา2เจริญราษฎร์อุทิศ มี 2 หน่วยประกอบไปด้วยหน่วยที่ 1 และหน่วยที่ 2 แบ่งเป็นเลขคี่คู่ คือหน่วยที่ 1 จะได้ป.1 ป.3 ป.5 ป.6 ม.1 ม.3 และหน่วยที่ 2 ก็จะได้ป.2 ป.4 ป.6 และม.2 ในปีนี้นายภัทรพงษ์ตาชู ผู้อำนวยการสถานศึกษา มอบนางภัทรวดีเข้มแข็ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา มาเป็นประธานหน่วยเลือกตั้งเพื่อตรวจเยี่ยม กิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา2ให้ความสนใจและได้ลงคะแนนเสียงเป็นอย่างดี และในระหว่างนับผลคะแนน นักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา2เจริญราษฎร์อุทิศเข้าร่วมการรับฟังการนับคะแนนอย่างใจจดใจจ่อ ทั้งนี้ผลการนับคะแนนเสร็จแล้วผลปรากฏว่าเบอร์ 1ชนะคะแนนไปด้วย 285 คะแนน ทำให้ชนะการเลือกตั้งในปีนี้ ขอบคุณครับ